เคยไหมคะตะคอกจนเสียงแหบลูกก็ยังไม่ฟังค่ะ ความจริงนะคะ คือเสียงดังเนี่ยทำให้สมองของเด็กยิ่งปิดรับค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าถูกคุกคามไม่ปลอดภัย ไม่ได้จำเลยค่ะว่าผิดอะไรนะ แต่จำได้ว่าแม่โกรธมาก ทีนี้ลองทำแบบนี้ดูค่ะ ก็คือวัย 1-3 ปีนะคะ ใช้เสียงนิ่งและสั้นค่ะ เช่น หยุดพร้อมบอกสิ่งที่อยากให้ทำค่ะ วัย 4-6 ปีนะคะ ลดโทนเสียงค่ะ ใช้เสียงต่ำนะ อธิบายผลลัพธ์เช่น ถ้าโยนของมันจะพังและบาดเจ็บได้ วัย 7 ถึง 12 ปีค่ะ พูดคุยตอนสงบนะคะ ถามว่าลองถามความเห็นของลูกนะคะว่า เราจะแก้ยังไงไม่ให้เกิดอีก เสียงสงบนะคะทำให้สมองลูกเนี่ยเปิดรับการเรียนรู้ค่ะ เขาจะรู้ว่าคุณเข้าใจมากกว่าดุดันนะคะ อยากให้ลูกฟังเริ่มต้นจากให้เขารู้สึกปลอดภัยก่อนค่ะ